สวัสดีครับ ผมวิวัฒน์เวียงสง Manager Director บริษัท furfunny นะครับผม ก็คือทางที่บ้านเนี่ยคุณพ่อผมเนี่ยเป็นช่างเราก็ชอบที่จะทำงานหรือประดิษฐ์ชิ้นงาน หรือว่าอยากจะสร้างสรรค์ผลงานอะไรพวกนี้อยู่แล้ว มันก็เลยเป็นนิสัยส่วนตัวซึมซับมาด้วย ทีเนี้ยเรามาเจองานตกแต่งภายใน งานทำเฟอร์นิเจอร์เราก็ได้ทดลองทำนะครับด้วยตัวเอง พอทำไปทำมาก็รู้สึกชอบนะครับเริ่มหลงไหลทางนี้มาเรื่อยๆ แล้วก็พอทำไปเสร็จผลงานก็ออกมาดีลูกค้าชื่นชอบ เราเห็นเราก็ happy ในสายงานนี้ไปด้วยเลย บริษัทนี้เปิดมาได้ปีนี้เป็นปีที่ แปด แล้ว ก็ถ้าทำมาเนี่ยก็ร่วมๆสิบปีแล้ว เนื่องจากตอนที่เราไปทำงานให้กับที่บ้านลูกค้าเนี่ยหลายๆ ครั้งเนี่ยก็ลูกค้าส่วนใหญ่มักจะไม่เข้าใจว่าการทำ บิ้วท์อิน คืออะไรครับเราก็เลยพยายามที่จะสื่อเอ่อให้ลูกค้าเห็นว่ากว่าจะมาเป็นห้องเขากว่าจะมาเป็นบ้านเขาเนี่ยผ่านกรรมวิธีการอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบเฟอร์นิเจอร์ให้เข้ากับที่บ้าน หรือจะเป็นการตัดไม้ต่างๆนะครับเราอยากจะสื่อเรื่องนี้ให้ลูกค้าเห็นว่ากว่าจะมาเป็นบ้านเขาเนี่ยเราใส่ใจในรายละเอียดมากน้อยแค่ไหน ก็สำหรับพาไปบิ้วนะครับเราก็จะมุ่งมั่นทำผลงานแสดงผลงานมีเครื่องจักรใหม่ๆ มีกรรมวิธีการใหม่ๆ ที่จะช่วยให้งานออกมาดีแล้วก็เร็ว ส่วนของเป็นเรื่องของ FN DECOR เนี่ยเราก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆ ในการผลิตติดตั้งเพื่อที่จะให้ตอบโจทย์กับลูกค้ามากที่สุดครับในเรื่องของ furfunny ตอนนี้เราก็กำลังพัฒนาเครื่องจักรเพื่อที่จะทำให้คนของเราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นดีขึ้น สะดวกสบายมากขึ้นปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็ควบคุมคุณภาพได้ดียิ่งขึ้นด้วย ก็สำหรับฉลองครบ หนึ่งร้อย อี พี นะครับ ก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับ ติดตามได้ในท้ายคลิปนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพาไปบิ้วของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะก็เดินทางมาถึง
สวัสดีครั บ
อี พี ที่ หนึ่งร้อย กันแล้วค่ะ ตามที่พี่ยุ้ยได้พูดกันไว้ข้างต้นนะคะ แล้วก็ครบ ห้าพัน Subscribe นะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เราก็มีกิจกรรมดีๆ มาฝากให้ทุกๆคนได้ร่วมสนุกกันค่ะ
กิจกรรมจะมีตามดังนี้นะครับ ข้อ หนึ่ง ให้กดไลค์เพจ Facebook ของทางเราได้เลย FN DECOR ข้อ สอง กด Subscribe ช่องพาไปบิ้วด้วยนะครับ ข้อ สาม นะครับ อยากให้ท่านผู้ชมนั้นกดแชร์คลิป อี พี ใดก็ได้ของช่องพาไปบิ้วนะครับแล้วบอกเหตุผลที่ชอบ
ค่ะ
อี พี นั้นๆนะครับ พร้อมติดแฮชแท็กด้านบนนี้เลยครับ และอย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะครับ
ข้อสี่นะคะ ก็เหตุผลของใครโดนใจ สอง อันดับแรกนะคะ รับไปเลยทันทีนะคะ เป็นตู้ทีวี บิ้วท์อิน ค่ะ มูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสบาทค่ะ
แสนบาท
ลำดับที่ สาม ถึงลำดับที่ ห้า นะคะ ก็จะมีของรางวัลเล็กๆ น้อยๆมอบให้ค่ะ ก็เป็นกล่องข้าว เป็น lunch box นะคะ Eco ของ FN DECOR มอบให้ค่ะ แบบนี้
นี่เลย
ระยะเวลาในการร่วมกิจกรรมนะคะ วันที่ เก้า ค่ะ ก็คือวันที่ออก อี พี นี้นะคะ ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็คือถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะคะ โดยทางเรานะคะก็จะประกาศผลผู้โชคดีค่ะ ในวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ติดตามได้ทางหน้าเพจ Facebook ของเราได้เลยนะคะ
ได้เลย ก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆด้วยนะครับ มีแค่เดือนนี้เท่านั้นเอง
ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ใครฟังไม่ชัดหรือฟังไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นข้อความไว้ให้ด้านท้ายคลิปเลยนะคะ
ก็อย่าลืมติดตามทางเพจ FN DECOR ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด
ค่ะ
Subscribe ช่องพาไปบิ้วด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะติดต่อมาปรึกษาเรื่อง บิ้วท์อิน ก็สามารถทักมาในเพจ
ค่ะ
แอดมินรอตอบอยู่เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย